สำหรับกรมการค้าต่างประเทศเราเองเนี่ยนะครับก็จะดูเรื่องของกฎระเบียบเกี่ยวกับมาตรการนำเข้าส่งออกทั้งหมด นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีงานในเรื่องของการอำนวยความสะดวกในเรื่องของการออกเอกสารหรือหนังสือสำคัญเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออก เดี๋ยวนี้จะมีระบบ Digital เข้ามาช่วยนะครับในการที่จะย่นระยะเวลานะครับจากสมัยก่อนในการออกเอกสารเนี่ยอาจจะใช้เวลา 2-3 วัน เดี๋ยวนี้ไม่เกินครึ่งชั่วโมง นอกจากนั้นก็เป็นการนำเอาระบบของ paperless เข้ามาใช้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็จะออนไลน์นะครับนี่ก็คือหน้าที่หลักๆนะครับของกรมการค้าต่างประเทศซึ่งประกอบไปด้วย 15 สำนักกองสำหรับข้อมูลที่เราได้รับรางวัลเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับสถิติการค้าชายแดน ผู้ประกอบการหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ว่าเราค้าขายกับประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นเมียนมานะครับกัมพูชา ลาว มาเลเซียเนี่ยว่ามีสินค้าอะไรบ้างที่เราส่งไปข้อมูลตรงนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการการค้าชายแดนนะครับหรือผู้ประกอบการ SME นะครับที่จะสามารถเริ่มต้นในการที่จะส่งออกไปประเทศเพื่อนบ้านนะซึ่งเป็นประเทศใกล้ๆก้าวที่จะส่งออกไปยังประเทศอื่นๆที่ไกลกว่านี้นะครับสำหรับความร่วมมือนะครับที่เราจะเผยแพร่นะก็คงเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสินค้าเกษตรสำคัญที่เราดูแลอยู่นะครับโดยเฉพาะข้าวเนี่ยก็มีคนสนใจเยอะนะครับเราก็คิดว่าตรงนี้เราก็จะเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับนะครับจะต้องทำยังไงบ้างมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับรวมไปถึงสถิติต่างๆที่เราส่งไปขายอย่างทั่วโลกว่ามีข้าวชนิดไหนซึ่งผมก็คิดว่าตรงนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรกรที่คิดจะเป็นผู้ส่งออกเองนะครับรวมไปถึงผู้ประกอบการรายเล็กๆแต่อย่างไรก็ดีนะครับการเปิดเผยข้อมูลถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะครับซึ่ง ผมคิดว่าหน่วยงานราชการของเราเนี่ยคง มุ่งมั่นในการที่จะให้บริการแล้วก็ทำให้เกิดความโปร่งใสนะครับแล้วก็แชร์ข้อมูลให้กับ สังคมให้รู้ได้มากเท่าที่จะทำได้นะครับผม